ก็เป็นขาล่องกลับนะครับจากจันทบุรีอ่าตอนนี้อยู่ที่อ่าจังหวัดระยอง
ทุ่งโป่งทอง
เออจังหวัดอะไร
จังหวัด ระยอง
เออตัวด้วย หมุนตัวเออชอบมาดูรถลุงเสกไงเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยยกสูง อ่า ใส่โบมาแล้วด้วยติดเทอร์โบมานะอ่า ดูดสดนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่ผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะนี่ตอนนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วเออนี่ก็เป็นขาล่องกลับนะครับจากจันทบุรีอ่าตอนนี้อยู่ที่อ่าจังหวัดระยองเนาะกำลังแบบแวะเที่ยวอ่าโซนชายทะเลอ่าเดี๋ยวจะเลาะไปออกอ่าทุ่งโป่งทอง แล้วก็ อ่าประแสหาดต่างๆเนาะไประยองแล้วก็อ่าไปแวะหาตาเสกสักแป๊บหนึ่งปลายทางเราอยู่ที่อ่าวันนี้เราจะไปนอนที่ หาดกินนารีอ่า ในอ่าฐานทัพเรือสัตหีบนะเออแบบเป็นวิว แบบโอ้โหสามร้อยหกสิบองศาเออประมาณนั้น แบบวิวของวิวเขาสวยมากเลยอยู่ริมทะเลด้วยจอดริมทะเลสุดๆไปเลยเออ ก็เมื่อวานนี้เราไปจอดที่ลานกางเต็นท์กับมันต้นใช่ไหมเหมียวอืมไปกับอ่าเพื่อนในกลุ่มเนาะน้องป๊อปเออรถจัดเต็มป่ะเหมียว ถือว่ารถสวยเลยสวยกว่ารถเราไหม สวยป่ะ <laughs> แล้วก่อนเดี๋ยวเรามีงบเดี๋ยวเราก็ทำตามไปนะเออว่างบประมาณแต่คนไม่เหมือนกันโอเค ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันอ่าโซนริมทะเลขาล่องกลับเนาะเออจะไปแวะตรงไหนบ้างนะเดี๋ยวพาไปดู โอเคไปเดี๋ยวไปถนนเลียบชายทะเลกัน เราอยู่ที่ไหนเมียว
ทุ่งโป่งทอง จังหวัดระยอง
น่าเดี๋ยว ไปขึ้นซาเล้งไงเออไปเดินชมธรรมชาติหน่อยอันนี้ เออคนละเท่าไหร่นะมิวซาเล้ง
ใช่คนละแปดบาท
เหรอเออถ้าถ้าไม่นั่งต้องเดินเข้าไปอีกสี่ร้อยเมตรนะ เออไปไปไปดู
ขี่รถไปก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ
ไปเออ รถของเราในวันนี้
Okay.
ถ้าเดินนี่สี่ร้อยเมตรนะครับนะ
นะครับ
อ๋อ เรา
ธรรมดามันเดินได้สามกิโล แต่สะพานเขาปิด
อ๋อ
ทำใหม่ ปิดเรื่องไปก่อนธรรมดามันจะเดินออกเรือหลวงประแสได้อะ
แล้วตอนกลับผมกลับไงอ่ะ
มีรถอย่างเงี้ยของชาวบ้าน
อ๋อแล้วก็นั่งกลับมาอีกแปดบาท อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ ผ่านมาหลายทีไม่เคยเข้ามาเลย อ๋อธรรมดาเดินรอบสามกิโลเหรอครับนะอืม
เออธรรมดาเดินสุดไปออกเรือหลวงเลยได้
อ๋อเรือหลวงนู่น
ได้แล้วเราก็นั่งสามล้อมาแต่สามล้อจากนู่นมาก็จะคิดคนละสามสิบบาท
อ๋อ ก็ตอนนี้นะครับถึงทุ่งปองทองนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่าก็เป็นที่เที่ยวของชุมชนนะครับสามารถนั่งเรือชมธรรมชาติได้ด้วยอ่าใครมีเวลาเยอะนะครับลองมาดูเนาะ ก็ไม่แพงด้วยนะราคาแบบมิตรภาพนะครับคนละห้าสิบบาทเท่านั้น อ่าแต่วันนี้เราจะเลือก การเดินนะครับเข้าไปในป่าชายเลนนะครับทุ่งโป่งทองเนาะ ก็มาแบบ ผ่านหลายครั้งมากๆนะแต่ไม่เคยเข้ามาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นปากน้ำประแสนะครับ กิจกรรมเยอะแยะมากมายนะ นั่งเรือชมธรรมชาติเดินทุ่งโป่งทองอ่า หรือว่าใครจะไปเล่นอ่ะกิจกรรมทางน้ำตรงเรือประแสก็ได้นะอืม โอเคบรรยากาศก็ จะแบบนี้เลยนะแบบใสๆนะพี่ๆนะอืมเที่ยวธรรมชาตินะ ก็โอเคพาคุณแฟนนะครับมาถ่ายรูปนะ อ่างานเพื่อนฟิลก็จะประมาณนี้เลยก็
ตอนนี้อะไร
เดินชมธรรมชาติป่ะเหมียวนี่ต้นโกงกาง อ่าเดินป่าชายเลนนะผมว่ามาหลายที่นะแต่ไม่เคยเข้ามา เออมาเปลี่ยนที่เที่ยวมั้งนะใสๆรักธรรมชาติ
Good.
เขาบอกเดินรอบอ่ะสามกิโลนะแต่สะพานมันพังอยู่ครึ่งหนึ่งเขากำลังซ่อมแซมตอนนี้ นี่ นะนี่น้องหมิวเรียนจบสิ่งแวดล้อมมาชอบชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะอืม แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ไหนหมิวบอกเพื่อนสิ
ทุ่งโปร่งทอง
เออจังหวัดอะไร
จังหวัด ระยอง
เออเป็นจุดไฮไลท์เลยนะพี่ๆอันนี้ก็เป็นต้นต้นอะไรนะหมิว
ต้นโกงกางใบเล็ก
เออ มีสีทอง เหลืองอร่าม แล้วต้นมันจะเสมออ่ะคนก็ชอบมาถ่ายรูปตรงนี้เนาะมันมาเสมอแบบเอวอ่ะ อืม เป็นจุดที่ สวยหนึ่งจุดนะก็เดินรอบก็ประมาณสามกิโลนะ เป็นเส้นทางธรรมชาตินะ ป่าชายเลนว่างั้นเถอะ อืม เราจะไปตรงนู้นไหมอืม
ไปไป
ก็แวะมา
แต่ตอนนี้
เดินเล่นมา ชมธรรมชาติ
ใช่แล้ววันเนี้ยคือไม่มีแสงแดดเลยคือแบบ
เออ
แดดไม่ร้อนคือแบบจะถ่ายจะเดินเล่นชิวๆ
อืม นี่คิดว่าถ้าเดินไปเนี่ยมันต้องไปโผล่ตรงริมทะเลแน่ๆเลยเออตรงปากน้ำประแส เขาบอกเดินไปถึงอ่ะตรงเรือรบได้เลยนะหมิวตรงเนี้ย
ใช่แต่ว่าตอนนี้เขาซ่อมอยู่ไง
เออ เออซ่อมอยู่แล้วตรงเนี้ยข้างหน้าที่เราเข้ามาเนี่ยมีเรือนำเที่ยวด้วยนะคนละแบบห้าสิบบาทเองอ่ะ ถ้าใครมีเวลานะก็ลองเข้ามาดูแล้วกัน แต่เราจะไปแวะตรง เรือรบประแสด้วยนี่ โอเค ไปนักท่องเที่ยว อืม เราจะไปถ่ายรูปตรงนู้นอีกที่ใช่ไหมเหมียว
ใช่ตรงนี้
อ่าจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุด
แล้วถ้าเราถ่ายตรงนี้มันก็น่าจะเห็นไกลๆด้วยไหม
เห็นอะไรเข้าไปข้างใน
เนี่ยตรงเนี้ยคือสวยมาก
เอาดีเดินไปดีเดินไปดี เออหมุนตัวด้วย หมุนตัวเออชอบ เอ้ยตรงนี้โคตรแจ๋ว
เนาะมันเป็นทางยาวระวังอันนี้ด้วยนะแผ่นไม้หายด้วยเนี่ย
เอาหมุนก็ไปใส่เพลง หมุน ทุ่งโป่งทอง เหมียวเป็นไงบ้างทุ่งโป่งทองบอกเพื่อนๆสิเออ
เออสวยดีวันนี้อากาศดีไม่มีแดดเลยเดินเล่นแบบชิลๆได้เลยถ่ายรูปสวย
เนี่ย ถ่ายรูปมากี่ร้อยรูป
เพราะว่า ยอดใบไม้อะยอดของต้นไม้อะเป็นสีทอง
เออ
ก็เลยเข้าใจเข้าใจว่าเรียกว่าทุ่งโป่งทองมั้ง
น่าแล้วเราจะไปไหนกันต่อบอกเพื่อนสิ
เราจะไปเรือรบ
อ่าเรือรบอะไร
ประแสใช่ไหม
นี่
ไปเรือ
เขาเรียกว่าปากน้ำประแส อืมเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆทุ่งโป่งทองเลย แต่ว่าทุ่งโป่งทองเนี่ยผมเพิ่งเคยมานะพี่นะอืมก็สวยดี มากับ คุณปู่บัดดี้นะวันนี้นะเออไปทุกที่ที่มีทางนี้ก็เป็นเส้นทางร่องกลับนะจากจันทบุรีเออ ก็ ตอนแรกว่าจะเข้าไปเที่ยวอ่าวัดเขาบรรจบนะมาเที่ยวอ่าแถวระยองดีฝ่า เพราะว่ามันจะไกลขึ้นไปเยอะเลยอืม นี่กำลังเลือกรูปอยู่ไปเดี๋ยวไปเรือรบกัน นี่นะครับถึงแล้วเรือรบประแสเนาะร้านซีฟู้ดเต็มเลยริมทะเล เออนั่งได้แบบนี้เลยนะเอา feel ได้เนาะ อืม เดี๋ยวจอดถ่ายรูปกันสักหน่อย อืม คนมาขายของเยอะนะอืม อ๋อนี่ เรือลำเบลเลอร์เลยนะเขาทำเป็นแบบ อนุสรณ์นะครับ อ่า เรือรบเรือรบ แต่ปลดระวางไปแล้วนะลำนี้ขึ้นไปชมได้ด้วยนะ ผมเคยขึ้นไปถ่ายอยู่ โอเค
Okay. Yeah.
ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับมากับรถตู้สายชิล ISUZU Buddy นะครับนี่ไปทุกที่ที่มีทางอ่าก็เป็นขาล่องกลับนะครับจากจันทบุรีนะครับแวะระยองนะก็ขับเที่ยวริมทะเลมาเรื่อยเลยจนมาถึงเรือหลวงประแสนะครับนี่ ผมก็เคยมาหลายครั้งนะตรงนี้เนาะถนนสวยมาก ก็เป็นปากน้ำประแสนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะจอดนอนฟรีได้นะพี่เนาะแล้วก็มีพวก ร้านอาหารซีฟงซีฟู้ดนะให้บริการนะครับ เรือหลวงประแสลำนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของสงครามเกาหลีนะนี่ไปออกรบมาแล้วนะครับเป็นเวลาหนึ่งปีนะพี่ๆนะการเรือไทยอีกสองลำ อ่าตอนนี้ก็ปลดระวางไปแล้ว ก็เอามาเป็นอนุสรณ์สถานนะครับอยู่ที่ปากน้ำประแสนะครับจังหวัดระยองเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาเที่ยวได้นะเออ
อ๋อโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ กำลังอ่ามุ่งหน้าเข้าสู่อ่าจังหวัดระยองเนาะ วันนี้ก็ออกมาช้าด้วยมาสายด้วยมาแวะอ่าเที่ยวได้สองที่นะทุ่งโป่งทองกับ อ่า เรือประแสเออต้องปากน้ำประแสเนาะเออตอนนี้ก็โหก็สี่โมงแล้วยังไม่ได้ที่พักเลยนะ เดี๋ยวกะว่าจะแวะบ้านลุงเสกนะชาร์จป่งชาร์จแบตก่อนไม่รู้ว่าจะได้นอนไหนเลยนะแต่เดี๋ยวต้องแวะบ้านลุงเสกก่อนเพราะเรา แบตหมดหมดเลย power บง power bank นะ แล้ว แสงแดดไม่มีด้วยวันนี้นะเพราะว่าเซลล์ชาร์จไม่เข้าโอ้ จริงๆอ่ะผมจะทำอ่ะที่ชาร์จนะเออไว้กับรถอันนึงนะเนี่ยเดี๋ยวกลับไปต้องทำนะเนี่ยระบบแบตมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะอืม ต้องกลับไปแก้ไขปรับปรุงนะเดี๋ยวมีงบแล้วก็จะอ่าจัด ลิเธียมนะสักชุดเถอะอ่าได้จบๆไปเนาะเออ เพราะว่ามาหลายๆวันแล้วมันใช้ไม่พอจริงๆพี่ผมว่า ใช้อ่าชาร์จกล้องเนาะชาร์จโดรนอ่าโทรส่งโทรศัพท์นะเต็มเต็มไปหมดเลยที่ต้องใช้นะแล้วก็ใช้แสงส่องสว่างด้วยเออ แล้วแบตลูกมันนิดเดียวอ่ะห้าสิบห้าแอมป์อ่าใช้คืนนึงก็หมดแล้วเปิดพัดลมอีก โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเข้าตัวเมืองกันไปชาร์จบกชาร์จแบตก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่า ไปกันต่อ
ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้อ่ะอยู่อ่าตัวเมืองจังหวัดระยองแล้วนี่ มากับ ISUZU Buddy นะโอ้โหขับมาจากจันทบุรี อ่าประมาณ ร้อยกว่าโลเออผมว่าไม่พักรถเลยนะขับม้วนเดียวจบนะแวะกินก๋วยเตี๋ยวทีเดียว อืม ยาวๆเลยแล้วแล้วก็แวะเอ่อเที่ยวทุ่งโป่งทองเนาะเออ เรือรบประแส อืมแล้วก็มาตัวเมือง ระยองนี่แหละเพราะแบตเราหมดแล้วพูดถึงอะ power บง power bank นะหมดหมดเลย คืนนี้ก็ นอนไม่ได้โทรศัพท์แบบชาร์จไม่ได้นะอ่า ฝนตกทั้งวันเลยแล้วก็ไม่มีอ่า แดดอ่ะเออไม่มีเลยมันชาร์จแบตไม่เข้าว่างั้นเถอะอืม แบตหมดลูกอ่ะเปิดพัดลมเปิดไฟทั้งคืนเนาะแบตหกสิบแอมป์ เดี๋ยวผมว่าจะทำระบบแบตใหม่ละพอออกมาหลายๆวันใช้ไม่พอนี่ ก็เลยมาแวะบ้านลุงเสกนะอยู่ใน อำเภอเมืองระยองนี่ แต่มาดูอ่ะพามาดูอ่ะรถลุงเสกไงเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยยกสูง อ่า ใส่โบงแล้วด้วยนี่ โอเค
ก็ดูสดประมาณหมื่นกว่าบาทนะอืมนี่ ยกสูงนะเปลี่ยนล้อใหม่เปลี่ยนแม็กใหม่หมดเลยแม่ ทำแบบเต็มระบบ อืม ถือว่าอันนี้นะเป็นตัวต่ำ อันนี้ ยังไม่ได้ซื้อแผงข้างใส่นะเราลุงเสกเนาะอืม คอนโซลแบบคลาสสิกเลยเอาไม้นี่เนาะ แต่ถ้าใครอยากจะได้แบบเดิมๆก็มีขายนะรถระเบิดเต็มไปหมดเนาะแต่ลุงเสกก็ทำแบบนี้เลยซื้อมายังไงก็อย่างนั้นเลย นี่เครื่องไปติดเทอร์โบมานี่ ติดเทอร์โบมานะอ่า ดูดสดนะครับ อืม ก็ ทำให้แบบรถวิ่งดีขึ้นเนาะ นี่หม้อน้ำปะมาใหม่ด้วย ก็หม้อน้ำนี่สวยนะเออ ยัง อ่ายังไม่ล้มเลยอ่ะ สวยๆเลย อืมอันนี้เครื่องนะเครื่องเดิมเลย ติดโบหน่อยเพื่อการวิ่งเนาะอืมวิ่งที่ดีขึ้นนะ นี่มาดูภายใน รถลุงเสกนี่ก็ถือว่า ใกล้จบแล้วเนาะแต่ว่าไอ้เทอร์โบนี่ลุงเสกบอกเดี๋ยวต้องปรับต้องจูนอีกนะอีกสักนิดนึงอืม ข้างหลังก็มีทีวีติดเอ่อพวกแอร์อ่า ดี ซี ก็หมดแล้วอืม มีระบบแบตอ่าลิเธียมเนาะเออลูกเบลเลอร์เลยเขาทำมาจบหมดแล้วเที่ยวแบบสบายๆเลย ออกสองสามคืนนี่สบายๆเลยผมก็อยากจะทำแบบนี้นะอืม แต่ว่าติดที่งบประมาณนะพี่นะเออ นี่แหละมาดู เกือบจบละคันนี้ติดไอ้นี่ไปด้วยอ่า กระจกคอนวอยอ่าเท่ไปเข้าไปอีกอืม ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ นี่ด้านนี้ก็เป็นไอ้เนี่ยกระจกแต่งหมดละ สวยๆเลย เวลาขับก็จะมองง่ายด้วยนะอืม ก็ราคาหลักพันนะครับชุดหนึ่งเนาะ ยิงเข้าไปหกตัวนะอยู่แล้ว จะเป็นอ่ามือสองเนาะอันนี้มาแปลงใส่ ก็เดี๋ยวทำสองทำสีก็โอเคแล้วเนี่ยขัดขัดพ่นสีหน่อย ถือว่าใช้ได้ แล้วเขาก็อ่าด้านหน้าก็ไปใส่อ่ะไฟโปรเจคเตอร์มาคู่หนึ่ง อืมสว่างนะอันเนี้ยผมลองเปิดดูละ กลางคืนแบบสว่างจ้าเลย แต่ว่ามันก็จะมีอ่ะชั่วโมงในการใช้อีกนะสำหรับอ่า ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เนาะ เขาเรียกว่า แอล อี ดี เออไฟ แอล อี ดี ไม่ใช่โปรเจคเตอร์
Okay.
เออมันก็จะมีชั่วโมงในการใช้ อืมแต่สว่างจริง อ่าคู่หนึ่งพันกว่าบาทอืมดวงละหกร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะหกเจ็ดร้อย โอเค ถือว่า เขาอะทำเพื่อแบบการแคมปิ้งจริงนะข้างในก็จะมีเตียงมีทีวีมีแอร์ ดี ซี อืมเต็มระบบอะ แบตเตอรี่ลูกเบลเลอร์เลย อ่า โอเคก็ประมาณนี้เนาะเราไปติดโบมา ยกสูงเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนแม็กใหม่นะอืมยกสูงมาก็เอ้ยรถทรงสวยขึ้นเยอะ
Good.
ตอนแรกรถตะเสกก็ต่ำนะเตี้ยนะ พอเจอหงเจอหินน่ากลัวมันจะไปเกี่ยวอ่ะพวกแข็งน้ำมันเครื่องด้านล่างนะพี่นะเกี่ยวมาเดี๋ยว งานงอก <laughs> โอเคประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเอาเราชาร์จบ่งชาร์จแบตเนาะคืนนี้คงจะไปนอนไหนน่าจะนอนหน้าบ้านลุงเสกนะอืมเดี๋ยวขโมยไฟลุงเสก อ่าเสียบแอร์นอนหน่อยฮะอืม แล้วเดี๋ยว มืดๆค่ำๆนะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ขับรถเล่นริมหาดหน่อยเนาะเนี่ยอยู่ใกล้ๆหาดหาดแสงจันทร์ตรงนี้เนาะ เออว่าตอนคืนก็มี ร้านอะไรขายบ้างนะพวกไอ้สตรีทฟู้ดนะริมทะเลอะไรเงี้ย แล้วขับไปเที่ยวกันนี่ลุงเสกก็มีมอไซค์มีอันนี้รถไฟฟ้าไงของลุงเสกผมเคยรีวิวไปแล้ว เออ เปิดไอ เปิดไออ่าจอดนอนนะทั้งคืน ตกประมาณอ่าแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเออเราก็จะนอนอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดชั่วโมงเนาะเออคืนนึงก็
Okay.
ประมาณเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เลยสิบนะเออจอดนอนแบบสบายๆเลย อันนี้ก็ ลุงเสกซื้อมาเอาไว้ออกงานเนี่ยรับส่ง รับส่งอ่าลูกค้า ประมาณนี้ นี่ เอ็ม จี เอ็ม จี โอเคประมาณนี้เดี๋ยวขอชาร์จบงชาร์จแบตมันแบตหมดหมดเลย ระบบแบตผมยังไม่จบนะ ถ้าฟ้าปิดๆแบบเนี้ยชาร์จแบตไม่ได้เลยนะโซลาร์เซลล์ ไม่มีแสง อืมแต่ก็กลางวันก็พอใช้ได้นะ อืมแต่มันชาร์จชาร์จไม่ค่อยเต็มไง โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวอ่าขโมยอ่าไฟลุงเสกชาร์จบงชาร์จแบตหน่อย อืม โอเคครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆนะเอออยู่บ้านลุงเสกนะครับจังหวัด ระยองเออตัวเมืองเลยนี่อยู่รถตู้สายชิวนะนี่ตอนลุงเสกจอดอย่างนี้นะ ลุงเสกมีรถสองคันนี่มีอ่า ISUZU Buddy นะตัวต่ำนะครับแล้วก็อ่ามีรถไฟฟ้านี่ สองคันเนาะ แต่ว่าคันนี้ต้องปรับจูนนะอย่างที่ว่าไปเนาะเทอร์โบเพิ่งไปติดมาแล้วก็อ่า ยกสูงมาแต่ว่ายกสูงมาแบบลงลงลงล้อไปแบบสวยงามมากๆนะอืม เดี๋ยวไม่เกินอาทิตย์หน้าน่าจะออกแคมป์ได้แล้วสำหรับคันนี้เนาะอืมมีอยู่กับคุณแฟนลุงเสกนี่เดี๋ยวจะพาเราไปเที่ยวในวันนี้นะครับนี่เจแอน <laughs> โอเคไปครับเดี๋ยวว่าจะไปแหลมเจริญเนาะ ตาเสกพาไปไอ้ฝั่งนู้นเรียกว่าฝั่งอะไรนะเจ๊ หาดสุชาดาเออเราจะไปแหลมเจริญกันบ้างสำหรับวันนี้เนาะ เออเมื่อคืนอ่ะกะจะพาไปอ่าเที่ยวตอนดึกอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรเนาะเราคนไปคนเที่ยวอยู่ได้แต่ว่า เมาแล้วก็เลยไม่อยากจะออกเดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะตำรวจตำรวจเนาะ เออเลยแบบเช้าดีกว่า แน่โอเคไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Okay. Yeah.
นี่ครับถึงแล้วครับแหลมเจริญนะเออ ใช่เขาเรียกแหลมเจริญนะเจ๊นะ
ใช่
เออเป็น
แต่ไม่มีของขายเลยเกส
เวิร์กเป็นร้าน โอ้โหแต่วันนี้ รถสามล้อไม่มีวะเจ๊
เออ
ต้องนั่งรอใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอเคแล้วเข้าไปบนตรงนี้กัน
เออเดี๋ยวให้หมิวลงก่อนมันร้อนข้างหลังอ่ะ
อ๋อโอเค ก็เป็นอีกจุดนึงนะของไอ้มันคือเขตติดต่อของไอ้หาด พี เอ็ม วาย อะเจ๊เป็นปาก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 น้ำ
ใช่ เขื่อนปากน้ำ
โอ้ เฮ้ยนี่เว้ย เลี้ยวเลยนี่ เอาเรื่อง จะมาหาของกินแต่ว่ายังไม่มีของกินเลยพี่นะ เยดโดแล้วโอ้หาดทรายขาวมาเลยตรงนี้ โอ้สวยเว้ย โล่ง แจ๋วเลย ตรงนี้มาจากพุทธเนาะเจ๊
อืมตอนนั้นน่าจะซุก
โอ้โหมีคนมากางเต็นท์ด้วยนี่ เอาเรื่องนี่แหละ
เอออ่ะเดี๋ยวให้หมิวมันลง
เนี่ยใต้ตรงนี้อะไรวะเนี่ยผมว่าโอ้
นั่งลงเออ
ติดทะเลเลยเดี๋ยวหาของกินกัน ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ไม่อยู่ที่แหลมเจริญนะนี่ เราก็จอด รถ ตู้สายชิวเนาะ ISUZU Buddy แบบนี้เลย แบบจอดแบบ ติดหาดแบบนี้ได้เลยนะอืม ก็มีพี่ๆนะมาจอดอ่ากางเต็นท์ด้วยนี่ ฝั่งก็จะมีห้องน้ำนี่นะคอยให้บริการเนาะเนี่ยไอ้นี่ มาจอดเนี่ยมันมีห้องน้ำตลอดทั้งแนวนะไอ้ หาดไอ้แสงจันทร์อืมผมว่ามาเที่ยวบ่อยนะนี่มา แฟนลุงเสกแล้วก็คุณแฟนนี่นั่งกินกัน ลมเย็นด้วยหน้าฝน สั่งส้มตรงส้มตำเนาะ จะมีแบบรถขับมาขายตลอดนะนี่
Okay.
คนก็เย็นๆก็จะมาทำกิจกรรมมันเยอะ อืม มาก็ เสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะเออผมดูแล้ว คาเฟ่คาเฟ่จะมีรถ อ่าพุทธงพุทธักนะมาจอดกันขายของกันเต็มไปหมด ทะเลสวยนะพี่นี่คนหาปงหาปลา ซื้อแบบสดๆได้เลย
Good.
อืมนี่ดู แฟนครับหมอ ก็ประมาณนี้นะก็อ่า อาจจะเป็นอีกหนึ่งที่เออเผื่อใครมาระยองนะ ผมว่ามีคนตกปลาอยู่ด้วยเนี่ย สายตกปลาก็ไปยืนตากแดดกันนู้น อืม วันนี้ลุงเสกไปทำงานนะนี่พาคุณแฟนมาคุณแฟนลุงเสก จริงๆจะมาด้วยกันแต่วันนี้อ่ะมันเป็นวันธรรมดาเนาะผมไอ้ไอ้คุณแฟนอยู่สามวันเลยพามาแบบยาวๆเดี๋ยวนี้
Okay.
โอเคประมาณนี้พี่นะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าทริปนี้เนาะแล้วก็ล่องจากอ่าจันทบุรีใช่ไหมมิวนะเออมาระยองตอนนี้ใกล้ถึงบ้านแล้วอืมไปแวะเที่ยวไหนมั่งบอกเพื่อนๆนี่
ก็
สองวัน
จันจันไม่ได้เที่ยวไหนเลยข้ามมาระยองเลย
<laughs> ไปนอนกลางเต็นท์เฉยๆอะ
ใช่ไปกลางเต็นท์เฉยๆระยอง
อืม ผมไปก็แบบมืดแล้วเนาะเหมือนโดนผีหลอกป่ะ
อืม
เออแล้วก็ไปอ่าแบตหมดก็เลยไปไปชาร์จบ้านตาเสกมาเมื่อคืนนี้นะก็เลย ไม่ไปไหนเลยก็นอนบ้านตาเสกอีกหนึ่งคืนอ่าที่อ่าระยองเนาะตรงแถวแถวอ่าหาดแสงจันทร์อืมก็นอนโอ้ยอยู่กับตาเสกคืนนึงแล้วก็อ่า ตื่นมาก็ ไปอะไรอะไอแหลมเจริญใช่ไหม
ใช่แหลมเจริญ
อืม
ก็ไปนอน
ก็เที่ยวอยู่ประมาณสามสี่ห้าที่นี่แหละเออระหว่างล่องอะเนาะเราก็ไปไอ้อะไรอะไอ้ แวะอะไรมานะไอ้ปลาแส เรือปลาแส
ใช่แล้วเสร็จแล้วก็ทุ่งโป่งทองแค่นั้นเลย
อืม มันต้อง ใช้เวลาในการเที่ยวเนาะขับรถก็หมดเวลาแล้วใช่ไหมมิวอืมประมาณนี้ก็มากับ ISUZU Buddy รถตู้สายชิวของเราเนาะนี่ ตอนมาแบบโคตรโล่งเลยตอนกลับแบบโคตรรกพี่พี่ <laughs> โคตรแบบรกจัดอ่ะ อืม ก็แบบ ถือว่าเครื่องดีนะใช้อึดถึกทนดี ผมขับนี่แบบว่าอ่า สี่ห้าชั่วโมงวิ่งแบบรวดเดียวนะไม่ไม่จอดไม่พักเลยแม่งก็ สุดยอดอ่ะเครื่องแบบจะสี่สิบปีอ่ะพี่เออเครื่องจะสี่สิบปีแล้วแบบวิ่งโอ้โห วิ่งแบบออกมาตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงนะไม่ว่าโอ้ไม่หยุดไม่พักแม่งโคตรอึดอ่ะ
Good.
สุดยอดไอ้เครื่องไอ้ ซี เจ เอ นะ ที เอฟ อาร์ ฝาทอง โอเคประมาณนี้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ต้องไปก่อน ก็คลิปนี้ครับเป็นประโยชน์ใครนะก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยอ่าก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะวันนี้ก็มาเที่ยวอ่าจันทบุรีระยองอ่าล่องกลับเนาะอืมก็ฝากติดตามฝากรับรับชมด้วยนะครับพี่ๆนะอืมก็ อย่าลืมศึกษาธรรมะเรามีความสุขในทุกๆวันนะครับโอเคไปก่อน ไปละ